สวัสดีครับ ผมนายศิวัฒน์ เจดีม ห้าทับสองเลขที่ สามสิบห้า นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเฉลยข้อสอบชีววิทยาเรื่องระบบหมุนเวียนเลือด ระบบน้ำเหลือง ระบบภูมิคุ้มกัน และระบบขับถ่าย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์ choice A ไส้เดือนดินแลกเปลี่ยนแก๊สบริเวณผิวหนัง choice นี้เป็น choice ที่ถูกครับ choice B นกแลกเปลี่ยนแก๊สโดยใช้ air sac และอัลวีโอลัสที่ปอด choice นี้ผิดครับ เนื่องจากโครงสร้างที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สในปอดของนกนะครับ เรียกว่าแขนงหลอดลมนะครับ ในทิศทางเดียว ไม่ใช่ air sac หรืออัลวีโอลัสนะครับ choice C แมงมุมมีระบบไหลเวียนเลือดในการแลกเปลี่ยนแก๊สเป็น choice ที่ถูกครับ choice D ทิศทางการไหลเวียนของเลือดและน้ำในเหงือกของปลาจะสวนทางกันนะครับ choice นี้เป็น choice ที่ถูกครับ choice E แมลงที่บินได้ มี air sac ภายในส่วนท้องจำนวนมากเพื่อสำรองอากาศ choice นี้เป็น choice ที่ถูกครับ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ B นั่นเองครับ วอร์มข้อแรกแล้วเราไปต่อกันที่ข้อสองกันเลยนะครับ เมื่อนายกดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งไปยับยั้งการหลั่ง เอ ดี เอช จะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับนายกนะครับ เรามาเข้าใจหน้าที่ของ เอ ดี เอช กันก่อนนะครับ A เอ ดี เอช ครับ ทำหน้าที่ กระตุ้นนะครับ การดูดน้ำกลับเข้ากลับที่ท่อไตนะครับ ดังนั้นนะครับ หากยับยั้งการหลั่ง เอ ดี เอช ปัสสาวะจะทำทำให้ปัสสาวะนะครับ มีความเจือจางและมีปริมาณมากขึ้น เพราะน้ำไม่ถูกดูดกลับที่หน่วยไตนะครับ choice A จึงเป็น choice ที่ผิดครับ choice B ปัสสาวะเจือจางมีปริมาณมาก choice นี้เป็น choice ที่ถูกครับ เรามาดู choice C กันนะครับ มีการกรองผ่านโกลเมอรูลัสเพิ่มมากขึ้นนะครับ ผิดครับ เนื่องจากจะต้องมีการกรองผ่านโกลเมอรูลัสลดลงนะครับ เพราะ เอ ดี เอช ลด การดูดกลับน้ำลดลงครับ ทำให้ arterial pressure ลดลง และทำให้ glomerular filtration rate ลดลงนั่นเองครับ choice C จึงเป็น choice ที่ผิดครับ choice D นะครับ collecting duct ดูดน้ำกลับเข้าสู่หลอดเลือดมากขึ้นนะครับ ผิดนะครับ ต้องดูดน้ำกลับเข้าสู่หลอดเลือดน้อยลงครับ และ choice E นะครับ proximal tubule ดูดกลับนำเข้าสู่หลอดเลือดน้อยลงนะครับ ผิดนะครับ เอ ดี เอช นะครับ ออกฤทธิ์ที่ distal convolute tubule นะครับ และ collecting duct tubule นะครับ ทำให้ choice นี้เป็น choice ที่ผิดครับ คำตอบข้อนี้จึงตอบข้อ B นั่นเองครับ ข้อ สาม แล้วนะครับ ข้อ สาม ถามว่าในคนปกติโครงสร้างใดของหน่วยไตมีความเข้มข้นของกลูโคสปนอยู่ในของเหลวผ่านการกรองสูงที่สุดนะครับ ข้อนี้นะครับ ตอบ choice A ครับ เพราะของเหลวนะครับจากโกลเมอรูลัสนะครับ จะกรองผ่านเข้าสู่โบแมนแคปซูลครับ ทำให้ของเหลวที่ผ่านการกรองบริเวณนี้นะครับ จะมีกลูโคสสูงที่สุดครับ จากนั้นนะครับ จะถูกดูดกลับที่ proximal convolute tubule นะครับ ส่งผลให้ระดับกลูโคสเริ่มลดลง เพราะเป็นบริเวณที่มีการดูดกลับของกลูโคสนะครับ รวมถึงสารที่สำคัญอื่นๆที่ผ่านการกรองอีกหลายชนิดด้วย เช่นกรดอะมิโน น้ำ เอช ซี โอ สาม ลบ Na บวก และ Cl ลบ เป็นต้นครับ ช้อยนี้จึงตอบ ช้อย A นะครับ มาดูกันที่ข้อที่สี่นะครับ จากข้อมูลในตารางของเหลวกอได้มาจากส่วนใดของไตนะครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์ข้อมูลในตารางก่อนนะครับ เริ่มจากของเหลวกอนะครับ จะพบได้ว่ามีโปรตีนจำนวนมากนะครับ ของเหลวกอจึงเป็นพลาสมานะครับ เรามาดูของเหลวขอเลยนะครับ จะพบได้ว่ามียูเรียเป็นจำนวนมาก แสดงว่าของเหลวขอเป็นปัสสาวะนั่นเองครับ ของเหลวคอนะครับ จะเห็นได้ว่ามีกลูโคสและยูเรียเท่ากับพลาสมา เพราะสามารถกรองผ่านโกลเมอรูลัสได้ หากวิเคราะห์โดยละเอียดนะครับ ตำแหน่งนี้คือโบแมนแคปซูล แปลว่าของเหลวคอคือน้ำกรองนั่นเองครับ เรามาดู choice กันเลยนะครับ choice A นะครับ โกลเมอรูลัส choice นี้เป็น choice ที่ถูกนะครับ Choice B distal tubule Choice B เป็น choice ที่ผิดครับ เพราะไม่พบโปรตีนและกลูโคสนะครับใน distal tubule เนื่องจากถูกดูดกลับหมดที่ท่อขดส่วนต้นนะครับ choice นี้จึงเป็น choice ที่ผิดครับ Choice C นะครับ Loop of Henle นะครับ choice นี้ก็เป็น choice ที่ผิดครับ เนื่องจากไม่พบโปรตีนและกลูโคส เนื่องจากการดูดกลับหมดที่ท่อขดส่วนต้นนั่นเองครับ Choice D นะครับ collecting duct นะครับ choice นี้ผิดครับ เนื่องจากเป็นของเหลวขอไม่ใช่ของเหลวกอครับ Choice E Bowman capsule คือของเหลวคอนะครับ choice นี้จึงเป็น choice ที่ผิดครับ ข้อสี่จึงตอบข้อ A นั่นเองครับ มาดูกันที่ข้อที่ ห้า นะครับ เซลล์ใดมีบทบาทในภูมิคุ้มกันทั้งแบบจำเพาะเจาะจงและไม่จำเพาะเจาะจงนะครับ ภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะเจาะจง คือภูมิคุ้มกันที่มีเป้าหมายนะครับ ส่วนภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเพาะเจาะจงนะครับ คือระบบภูมิคุ้มกันโดยกำเนิดนะครับ คือติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดครับ เรามาดูกันที่ choice เลยนะครับ choice A นะครับ basophil นะครับ choice นี้เป็น choice ที่ผิดนะครับ เนื่องจากมันเป็นแค่ระบบภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเพาะเจาะจงนะครับ choice B monocyte นะครับ choice นี้ก็เป็น choice ที่ผิดนะครับ เพราะว่าเป็นแค่ภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเพาะเจาะจงนะครับ choice C นะครับ eosinophil นะครับ ก็เป็นภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเพาะเจาะจงครับ choice นี้จึงเป็น choice ที่ผิดครับ choice D นะครับ neutrophil นะครับ choice นี้ก็เป็น choice ที่ผิดครับ เนื่องจากเป็นภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเพาะเจาะจงเหมือนกันครับ choice E นะครับ lymphocyte นะครับ เป็น choice ที่ถูกครับ เราจะเห็นได้จากยกตัวอย่างนะครับ เช่น helper T cell นะครับ helper T cell ตัวนี้นะครับ สามารถปล่อยไซโตไคน์กระตุ้นให้ cytotoxic T cell และ B cell ทำให้แบ่งตัวเพิ่มจำนวนและเปลี่ยนสภาพ เพื่อให้จำเพาะและเพียงพอต่อการกำจัดแอนติเจน นอกจากนี้นะครับ helper T cell ยังสามารถปล่อยไซโตไคน์กระตุ้นนิวโทรฟิลได้ ดังนั้นจึงมีบทบาทในภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะและไม่จำเพาะนั่นเองครับ ข้อนี้นะครับจึงตอบ choice E นั่นเองครับ มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ข้อที่ หก ในคนปกติ ช่วงที่วัดความดันได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เอช จี นะครับ คือช่วงจังหวะกล้ามเนื้อหัวใจ atrium และ ventricle อยู่ในภาวะใดนะครับ ความดันเลือดสูงสุดนะครับ ขณะหัวใจบีบตัวเรียกว่า systolic pressure นะครับ systolic pressure ครับ โดยในคนปกตินะครับ จะมีค่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอดนะครับ จะเป็นช่วงจังหวะที่กล้ามเนื้อหัวใจ atrium นะครับ คลายตัว และ ventricle หดตัวนะครับ เรามาดูกันที่ choice เลยนะครับ มี choice ไหนตรงกับ ที่เราบอกบ้างนะครับ choice A นะครับ atrium และ ventricle หดตัวพร้อมกัน choice นี้ผิดนั่นเองครับ choice B atrium และ ventricle คลายตัวพร้อมกัน choice นี้ก็ผิดครับ choice C atrium หดตัวในขณะ ventricle คลายตัว choice นี้ผิดนะครับ สลับกัน choice นี้ choice D atrium คลายตัวในขณะที่ ventricle หดตัวนะครับ ตรงกับที่กล่าวข้างต้นเลยครับ choice นี้จึงเป็น choice ที่ถูกนะครับ และ choice E นะครับ atrium หดตัวก่อนการหดตัวของ ventricle เล็กน้อย choice นี้ผิดครับ ข้อนี้จึงตอบข้อ D นั่นเองครับ ข้อที่เจ็ดแล้วครับ ปัจจัยใดที่ทำให้หลอดเลือดฝอยไหลช้าที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับหลอดเลือดอื่นนะครับ เรามาดูที่ choice A กันเลยนะครับ ความดันหลอดเลือดฝอยมีค่าต่ำที่สุดนะครับ choice นี้ผิดนะครับ เนื่องจาก ความดันหลอดเลือดนะครับ ที่มีค่าต่ำที่สุดคือหลอดเลือดเวนครับ choice B นะครับ พื้นที่หน้าตัดทั้งหมดของหลอดเลือดฝอยมีขนาดใหญ่ที่สุด choice นี้ถูกครับ จากอัตราไหลของเลือดในหลอดเลือดโดยทั่วไปมีค่าคงที่ทำให้ความเร็วการไหลแปรผกผันกับพื้นที่หน้าตัดนะครับ ซึ่งหลอดเลือดฝอยเป็นโครงสร้างที่มีพื้นที่หน้าตัดรวมสูงสุดนะครับ เมื่อเทียบกับหลอดเลือดอื่น จึงไหลผ่านได้ช้าที่สุดนะครับ เราจะเชื่อมโยงกับสูตรทางฟิสิกส์ได้ คือสูตรนี้นั่นเองครับ Q เท่ากับ เอ วี โดยที่ Q นะครับคืออัตราการไหลครับ A นะครับคือพื้นที่หน้าตัดครับ และ V นะครับคือความเร็วนะครับ ความเร็วการไหลนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ choice C หลอดเลือดฝอยมีขนาดเล็กมาก เซลล์เม็ดเลือดแดงผ่านไม่ไม่สะดวกนะครับ ข้อนี้ผิดนะครับ เนื่องจากไม่ใช่ปัจจัยครับ Choice D มีการลำเลียงสารออกจากหลอดเลือดฝอยเข้าสู่หลอด เลือดน้ำเหลืองฝอยนะครับ choice นี้ก็เป็น choice ที่ผิดนะครับ เนื่องจากไม่ใช่ปัจจัยเช่นกันครับ Choice E นะครับ มีการแลกเปลี่ยนสารระหว่างหลอดเลือดฝอยกับเนื้อเยื่อบริเวณรอบนะครับ choice นี้ผิดนะครับ choice นี้ ไม่ใช่ปัจจัยนะครับ แต่เป็นผลลัพธ์นะครับ ข้อนี้นะครับ เป็นผลลัพธ์จากการที่หลอดเลือดฝอยไหลช้านะครับ ทำให้มีการแลกเปลี่ยนสารระหว่างหลอดเลือดฝอยกับเนื้อเยื่อบริเวณรอบๆนั่นเองครับ ข้อ เจ็ด นะครับ จึงตอบ choice B นะครับ เป็น choice ที่ถูกต้องนั่นเองครับ มาดูต่อกันที่ข้อ แปด เลยนะครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับระบบน้ำเหลืองครับ choice A นะครับ หลอดน้ำเหลืองขนาดใหญ่ส่งของเหลวเข้าสู่หัวใจโดยตรง choice นี้เป็น choice ที่ผิดครับ เพราะ หลอดน้ำเหลืองขนาดใหญ่นะครับ จะส่งเข้าหลอดเลือดเวนนะครับ ที่อยู่ใกล้หัวใจก่อนครับ โดยที่ด้านซ้ายนะครับ จะเข้า left subclavian vein นะครับ ส่วนด้านขวานะครับ จะเข้า right subclavian vein นั่นเองครับ Choice B นะครับ ของเหลวที่อยู่ระหว่างเซลล์จะถูกดูดซึมเข้าสู่หลอด น้ำเหลืองฝอยนะครับ choice นี้เป็น choice ที่ถูกถูกนะครับ จะเรียกว่า lymphatic capillary นั่นเองครับ lymphatic capillary Choice C นะครับ หลอดน้ำเหลืองขนาดใหญ่จะมีความดันมากกว่าหลอดน้ำเหลืองขนาดเล็กครับ ผิดนะครับ หลอดน้ำเหลืองขนาดใหญ่นะครับ จะมีความดันต่ำกว่าหลอดน้ำเหลืองขนาดเล็กครับ Choice ที่สี่นะครับ ของเหลวจากหลอดเลือดน้ำเหลืองฝอยนะครับ จะดู จะถูกดูดซึมเข้าสู่หลอด เลือดฝอยโดยตรงนะครับ choice นี้เป็น choice ที่ผิดครับ จะต้องเข้าสู่หลอดเลือดหลอดน้ำเหลืองเพื่อเทกลับเข้าสู่หัวใจในขั้นตอนถัดไปนะครับ ไม่ใช่ขั้นตอนนี้นะครับ Choice E นะครับ หลอดน้ำเหลืองฝอยมีปลายเปิด เพื่อส่งสารไปยังของเหลวที่อยู่ระหว่างเซลล์นะครับ choice นี้เป็น choice ที่ผิดครับ เนื่องจากหลอดน้ำเหลืองฝอยนะครับ จะมีปลายปิดนะครับ ไม่ใช่ปลายเปิดครับ ข้อที่แปดดีนะครับ จึงตอบ choice B นะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองครับ ไปต่อกันที่ข้อที่เก้าเลยครับ ข้อใดเป็นภูมิคุ้มกันแบบรับมานะครับ เรามารู้จักกับภูมิคุ้มกันแบบรับมากันก่อนนะครับ ภูมิคุ้มกันแบบรับมานะครับ เกิดจากร่างกายได้รับแอนติบอดีโดยตรงนะครับ แบ่งตามแหล่งที่มาได้ดังนี้นะครับ อย่างแรกนะครับคือ passive naturally นะครับ นี่ passive ได้รับภูมิคุ้มกันโดยตรงโดยไม่ได้เป็นผู้สร้างเองนะครับ เช่น ได้รับแอนติบอดีชนิด ไอ จี จี นะครับ จากแม่สู่ทารกในครรภ์หรือได้รับน้ำนมแม่แรกคลอดนะครับ ซึ่งเป็นน้ำนมสีเหลืองเรียกว่าโคลอสตรัมนะครับ ส่วนแบบที่สองนะครับ คือ passive artificially นะครับ เกิดขึ้นจากการได้รับแอนติบอดีหรือภูมิคุ้มกันแบบสำเร็จรูปนะครับ จากการฉีดเซรุ่มหรือซีรั่มนะครับ ซึ่งสกัดจากคนหรือสัตว์ที่มีภูมิคุ้มกันอยู่ก่อนแล้วนะครับ เช่นการฉีด อี อาร์ ไอ จี นะครับ ให้คนที่ถูกพิษสุนัขบ้ากัด หรือการฉีดแอนติวีนอมให้กับคนที่ถูกงูพิษกัดนะครับ ซึ่งภูมิคุ้มกันแบบนี้จะอยู่ได้ไม่นานนะครับ เพราะถูกทำลายได้โดยร่างกายผู้รับนั่นเองครับ เรามาดู choice กันเลยนะครับ choice แรกนะครับ choice A การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ อันนี้เป็นภูมิคุ้มกันแบบก่อเองนะครับ จึงเป็น choice ที่ผิดครับ choice B นะครับ การฉีดเซรุ่มป้องกันพิษสุนัขบ้านะครับ Choice นี้เป็น choice ที่ถูกครับ Choice C การฉีดท็อกซอยด์เชื้อโรคบาดทะยักนะครับ choice นี้ก็ผิดนะครับ เนื่องจากเป็นภูมิคุ้มกันแบบก่อเองนะครับ Choice D การเป็นภูมิแพ้ต่อละอองเกสรบางชนิดนะครับ choice นี้ก็เป็น choice ที่ผิดครับ เนื่องจากเป็นภูมิคุ้มกันแบบก่อเองนั่นเองครับ Choice E การสร้างแอนติบอดีหลังจาก การหายจากโรคหัดนะครับ choice นี้ก็เป็น choice ที่ผิดนะครับ เนื่องจากเป็นภูมิคุ้มกันแบบก่อเองเช่นกันครับ ข้อที่ เก้า นี้นะครับ จึงตอบข้อ B เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองครับ เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่ สิบ การฉีดซีรั่มแก้พิษสุนัขบ้าภายหลังจากถูกสุนัขบ้ากัดนะครับทำให้เกิดการทำงานของซีรั่มดังข้อใดนะครับ เรามาทำความรู้จักกับซีรั่มหรือเซรุ่มกันก่อนนะครับ เป็นแอนติบอดีที่สกัดจากเลือด เช่นม้า โดยการฉีดเซรุ่มทำให้ร่างกายได้รับแอนติบอดีนะครับ ที่มีความจำเพาะต่อแอนติเจนโดยตรง สามารถจับและกำจัดแอนติเจนนั้นได้ทันทีนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เซรุ่มป้องกันพิษงู และเซรุ่มป้องกันพิษสุนัขบ้าเป็นต้นครับ เรามาดูกันที่ choice เลยนะครับ ซีรั่มซึ่งมีแอนติแอนติเจนพิษสุนัขบ้าจับกับไวรัสพิษสุนัขบ้าทำให้ไวรัสหมดฤทธิ์นะครับ choice นี้เป็น choice ที่ผิดนะครับ เนื่องจาก ซีรั่มหรือเซรุ่มนะครับเป็นแอนติบอดีนะครับ Choice B นะครับซีรั่มซึ่งมีแอนติบอดีพิษสุนัขบ้าจับกับไวรัสพิษสุนัขบ้าทำให้ไวรัสหมดฤทธิ์ Choice B เป็น choice ที่ถูกครับ Choice C ซีรั่มซึ่งมีแอนติเจนทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัสพิษสุนัขบ้าทำให้ร่างกายไม่เป็นโรค choice นี้เป็น choice ที่ผิดนะครับ เนื่องจาก เซรั่มเป็น แอนติบอดีนะครับ Choice D นะครับซีรั่มซึ่งมีแอนติเจน กระตุ้นทำให้ B เซลล์สร้างแอนติบอดีต่อไวรัสพิษสุนัขบ้าได้ดีขึ้น choice นี้เป็น choice ที่ผิดนะครับ Choice E นะครับ เซรั่มซึ่งมีแอนติบอดีจับกับฟาฟาโกไซต์ทำลายไวรัสพิษสุนัขบ้าได้ดีขึ้นนะครับ choice นี้เป็น choice ที่ผิดนะครับ เนื่องจาก เซรั่มนะครับ เซรั่มนั้นจะจับกับแอนติเจนโดยตรงนะครับ จะไม่จับกับสิ่งใดเลยนะครับ คำตอบข้อที่ สิบ นะครับ จึงตอบ choice B เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองครับ ในคลิปนี้นะครับ จะขอจบการเฉลยข้อสอบชีววิทยาเรื่องระบบหมุนเวียนเลือด ระบบน้ำเหลือง ระบบภูมิคุ้มกัน และระบบขับถ่ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ